ตัดกล้วยวิธีไหนง่ายสุดต้นสูงขนาดนี้จะตัดลงมายังไงได้ นี่เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์พันธุ์พระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับ ต้นใหญ่เครือใหญ่ลูกใหญ่แล้วก็สูงแบบนี้ครับ วิธีแรกผมคิดได้นั่นก็คือจะเอาบันไดเนี่ยแหละครับ ปีนขึ้นไปแล้วก็ตัดเขาลงมา ผมคิดนะครับว่าสมมุติผมตัดเขาลงมา ด้วยความสูงขนาดนี้เขาจะตกลงมากระแทกกับพื้นทำให้เสียหายครับ อีกวิธีหนึ่งผมจะเอาเชือกไปมัดฝั่งนี้ แล้วก็ค่อยๆโยงลงมา ซึ่งมันยุ่งยากจริงๆครับ วิธี2วิธีนี้ผมเก็บพับเลยครับ ใช้ไม่ได้ครับ มาดูวิธีแบบบ้านๆของผมครับ วิธีการต่อไปนี้เป็นวิธีการตัดต้นกล้วยที่มันสูง เครือใหญ่ลูกใหญ่แบบนี้เป็นวิธีง่ายๆครับ โดยที่ผมใช้มีดเนี่ยตัดที่ต้นเขาง่ายๆแบบนี้เลยครับ แต่ว่าก็ต้องกะระยะดูก่อนนะครับว่าเมื่อมันล้มลงมาเนี่ยมันจะลงมาถึงพื้นด้วยขนาดเท่าใด เมื่อผมกะระยะเสร็จเรียบร้อย ผมก็ตัดที่ต้นกล้วยได้เลยครับ ตัดข้างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปตัดหลายข้าง แล้วต้นมันก็ค่อยๆเอ็นลงมาเอ็นลงมาแบบนี้ครับ เราก็ตัดไปเรื่อยๆครับ เบาๆนะครับ นะครับ เอ็นลงมาเอ็นลงมาแบบนี้ แล้วก็นี่เลย ง่ายๆแบบนี้เลยครับ บางท่านบอกว่ามันค่อยๆเอ็นลงมาก็จริง แต่ว่าตอนสุดท้ายมันกระแทกพื้นลูกมันจะเสียหายหรือเปล่า อยากให้ดูข้างล่างของกล้วยเครือนี้ครับ เนี่ยตรงที่ผมตัดปลีออกไปเรียบร้อย มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เมื่อมันหล่นลงมากระแทกที่พื้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะกระแทกพื้นครับ ลูกของกล้วยเนี่ยไม่กระแทกพื้นนะครับ จึงไม่เกิดความเสียหายครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ที่เราจะตัดเครือกล้วยที่มันต้นสูงนะครับ กล้วยพันธุ์พระราชทานสมเด็จพระเทพเนี่ยเครือใหญ่ลูกใหญ่หวีใหญ่แบบนี้เลยครับ แล้วก็เวลาสุกเนี่ยมันจะสุกตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนครับ ดังนั้นผมก็จะหาวิธีเอามาห้อยไว้แบบนี้ เพื่อที่เวลามันสุกจากข้างล่างนะครับ ผมจะเริ่มกินจากข้างล่างที่มันสุกไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเรียงกันขึ้นไปข้างบนครับ ผมหาขื่อแล้วก็มาผูกไว้ที่ครัวแบบนี้เลยครับ บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมไม่เอาไปบ่มแก๊สมันจะได้สุกเร็วๆ ความปรารถนาของผมเนี่ยไม่เป็นแบบนั้นครับ ความปรารถนาของผมเนี่ยปรารถนาที่อยากจะให้มันค่อยๆสุกขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ และผมก็จะกินไปเรื่อยๆครับ ถ้าเอาไปบ่มแก๊สเนี่ยมันจะสุกพร้อมกันแล้วผมกินไม่ทันครับ แต่ว่าเอ๊ะ มันจะสูงเกินไปไหมเนี่ย ผมจะไม่ถึงครับ ดังนั้นผมจะไปหย่อนเชือกลงดีกว่าครับ นี่ค่อยๆหย่อนลงมาดีกว่า เมื่อกี้สูงเกินไปครับ ผมอาจจะเอื้อมไม่ถึง แล้วพี่ๆเกษตรกรทุกท่านล่ะครับ มีวิธีการตัดกล้วย และวิธีการเก็บรักษากล้วยอย่างไร คอมเมนต์มาผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ